ผลของต้นมารูล่ามีรสชาติอร่อยมากแต่ในตอนแรกก็เก็บกินไม่ได้ง่ายๆต้องว่องไวหรือแข็งแรงเท่านั้นถึงจะได้ส่วนแบ่งแสนอร่อยนี้ แต่ไม่กี่สัปดาห์ต่อมาผลมารูล่าก็สุกงอมเต็มที่และเริ่มร่วงหล่นจากต้นจากนั้นฝูงสัตว์จึงพากันมาห้อมล้อมกินผลมารูล่าสุกงอมเหล่านี้ ผลมารูล่าเข้าไปหมักตัวอยู่ในท้องของพวกสัตว์และกลายเป็นเหล้าดีกรีสูงขากลับบ้านพวกมันก็เริ่มออกอาการแปลกๆก็ไม่เชื่อคำเตือนนี่นะเมาไม่ขับ สุดท้ายก็หมดฤทธิ์แต่เมื่อตกกลางคืน ความสงบก็มาเยือนอีกครั้งหนึ่ง เป็นค่ำคืนแสนสุขจริงๆ โอ้ สงสัยยังแฮงก์อยู่ เมื่อคืนฉลองหนักไปหน่อย